คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เราอยู่กับเกม Ascenders นะครับ วันนี้ <laughs> เล่นเล่นใหญ่ไปหน่อยโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพูดเหมือนเดิมนะครับ มี หก หัวข้อก็คือ หนึ่ง ภาพรวมตัวเกม Chain ที่รองรับ สอง ระบบเหรียญ ระบบโทเค็น สาม ทีมงานระยะเวลาตามแผนงาน สี่ พันธมิตรผู้สนับสนุน ห้า ระบบตัวเกมประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ หก วิธีการติดตั้งเกมและเล่นเกมตัว Ascenders ตัวนี้นะครับผม เอาละ เราก็พร้อมกันแล้วใช่ไหม เราไปดูในส่วนของข้อที่หนึ่งกันเลย เป็นเกมที่ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ อย่างที่ผมรีวิวเกมไปนะครับ แต่ว่าทางทีมงานนะครับ เขาบอกว่าเป็นเกม เอ อาร์ พี จี หมายความว่าไง หมายความว่าเป็นเกมแนวแอคชั่นนะครับ ก็คือเข้าต่อสู้นะครับผม สวมบทบาทเป็นตัวละครนั้น แล้วก็เล่นผจญภัยไปตามฉากหรือ quest ที่กำหนด และควบคุมการโจมตีของตัวละครโดยตรงนะครับ อ่า โดยที่ไม่ใช่อาศัยคำสั่งเหมือนกับไอ้พวก อ่า turn based นะครับ อันนี้คือ A เอ อาร์ พี จี เนาะ ในเรื่องภาพรวมอื่นๆนะครับ เกม Ascenders ยังปล่อยออกมาไม่มากนะครับ แต่จากทางที่อ่านใน Telegram หรือว่าข้อมูลใน White Paper นะครับผม เขาจะทำเป็นรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับ อุปกรณ์ รวมไปถึงดินแดน ก็คือพวกที่ดินนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับผม ทรัพยากรก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที จากข้อมูลที่อ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการแข่งขันด้วยนะครับผม คือเขาจะให้ผู้เล่นนะครับ เป็นคนขับเคลื่อนเศรษฐกิจเอง ซึ่งตัวเนี้ยใช้ระบบดาวนะครับ ระบบดาวคือระบบที่ให้ผู้เล่นน่ะ หรือว่าผู้ที่ถือเหรียญน่ะทำการโหวตนะครับ ทิศทางของตัวเกม เป็นไง พูดง่ายๆไหม พอผมเห็นดาวปุ๊บนะ ผมนึกถึงเลย ใครถือเหรียญเยอะ คนนั้นมีสิทธิ์โหวตเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ก็ต้องไปอ่านข้อกำหนดอีกทีนึง เรื่องของระบบดาวนะครับเกมนี้นะครับอยู่ใน Chain Avalanche และเปิดตัวที่ประเทศสเปนนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมานี่เอง จบกันไปกับข้อหนึ่งนะครับ ไปดูในส่วนของข้อสอง ระบบเหรียญและก็ระบบโทเค็นกันนะครับ เกมนี้จะประกอบไปด้วย สอง เหรียญนะครับผม ชื่อเหรียญแรกเหรียญว่า The Ascender Governance Token นะครับผม เหรียญที่สอง ชื่อ The Ghost Game Token นะครับอักษรย่อของเหรียญแรกก็คือ เอ จี ซี อักษรย่อของเหรียญที่สองชื่อชื่อว่า จี จี นะครับผม สองเหรียญนี้ต่างกันยังไง เหรียญ เอ จี ซี นะครับ จะเป็นเหรียญที่เราใช้กำหนดทิศทางของตัวเกมนะครับ จะเป็นเหรียญหลัก ส่วนเหรียญ เหรียญรองก็คือเหรียญสีเขียวนี่แหละนะครับ ก็คือเหรียญ จี จี เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวกำหนด ตัวเศรษฐกิจในระบบเกมนะครับ น่าจะได้มาจากการเอิร์นหรือว่าการเล่นภายในเกมนะครับผม ก็จะมีแค่สองเหรียญนี้เนาะ ไปดูในส่วนของข้อสามนะครับ ทีมงานและผู้พัฒนา มีด้วยกันเขาอาจจะมาโชว์เลยไม่ใช่มีด้วยกันสามคนเขาอาจจะมาโชว์แค่สามคนนะครับมีคุณแจ็คสันภูคุณวิลเดวิดนะครับแล้วก็คุณคริส โรวิลนะครับผมก็คือมี ซี อี โอ มีหัวหน้าสายพัฒนาแล้วก็มีผู้อำนวยการการออกแบบนะครับผม ผมพยายามไปหาข้อมูลทั้งสามคนแล้วนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่ไม่สามารถหาได้เนาะ ก็คือลองไปดูแล้วทั้งสามคนเลยนะครับแต่ว่าถามว่าความน่าเชื่อถือมีไหมน่าเชื่อถือนะครับเพราะเขาระดมทุนไปได้เกือบ สี่พัน ล้านดอลลาร์เลยโอ้โหจัดว่าเยอะนะถ้าตามข้อมูลน่ะ แต่ที่แน่ๆรอบ private อ่ะ หกจุดสี่ ล้านนะครับแล้วก็มี partner อย่าง GuildFi ด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมแจมอืมก็ถือว่าน่าสนใจเนาะ เราเป็นผู้เล่นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราไปดู roadmap เลยดีกว่า ไตรมาสหนึ่งของปีนี้นะครับผมเอ่อก็คือจะประกาศ กิจกรรมในเกมนะครับซึ่งเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังเล่นอยู่นะครับผมแล้วก็พัฒนาขั้นตอนของเทคโนโลยี อาร์ เอ็น ดี อันนี้เราไม่ต้องไปรู้นะครับผม โอเคส่วนไตรมาสสองนะครับก็คือจะมีการสร้างโทเค็น เอ จี ซี ขึ้นนะครับแล้วก็เปิดตัว Ascendia ดาว ขึ้นมานะครับระบบการโหวตหรือว่าคนที่ถือเหรียญมากกว่าจะสร้าง Economic Game ยังไงนะครับเพื่อผลักดันตัวเกมให้มันยั่งยืนแล้วก็การใช้ Backend นะครับของตัว บล็อกเชนกับตัว Avalanche อันนี้เราไม่ต้องรู้หรอกเราแค่มาเล่นเกมให้ผู้ผู้เชี่ยวชาญพวก dev เขาจัดการกันไปนะครับมาในส่วนของ quarter สามนะครับก็จะเปิดระบบเกมแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มขึ้นใน Alpha นะครับผมส่วน quarter สี่ก็จะมีการขายที่ดินในเกม Ascender นะครับผมแล้วก็ มีระบบกิลเข้ามาด้วยนะครับให้ทดลองดูแล้วก็เกมเลยนะครับนู่นเลยปีปีหน้าปีสองห้าหกหกเลยนะครับก็คือจะเปิดเรื่องการล็อกคุณสมบัติของเกมและเศรษฐกิจก็น่าจะเป็นระบบการโหวตของดาวนะ ตามที่ผมเข้าใจนะอ่า แล้วก็ไปในส่วนของไตรมาสสามโอ้เกือบเดือนกันยาปีหน้าครับเพิ่งเปิดอัลฟาให้ test เพื่อทดสอบความสมดุลจุดพร่องหรือว่าความเสถียรภาพของตัวเกมนะครับผม อืมแล้วก็มีกิจกรรมนะครับขายตัว Genesis ของตัวฮีโร่ นั่นเท่ากับว่าตัวละครแต่ตัวละครนะครับน่าจะมีฮีโร่ อ่าที่ไม่ใช่ฮีโร่ตอนตัวเนี้ยที่ให้ทดลองเล่นเนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมแต่ในอนาคตผมว่าน่าจะมีหลายตัวนะถ้าเกิดตามข้อมูลนะครับ quarter สามก็คือเดือนกันยาปีหน้านะครับ ส่วนไตรมาสสี่นะครับ ของปีหน้า ก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับประมาณนี้เปิด beta test นะครับทดลองนะครับผมแล้วก็เปิดตัวเกมใน ปีหน้าประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา โอเคครับผม เอาไปดูพันธมิตรและผู้สนับสนุนของเกมนี้กันบ้างนะครับผมผู้พันธมิตรและผู้สนับสนุนของเกมนี้ เออเป็นเกมที่น่าลงทุนนะเอาจริงๆเอาดูดิเอาวาแลนเอาวาลันน่ะ มาลง ซึ่งเท่ากับว่าถ้าเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าคุณไปดูคลิปผมนะฝากเงินไว้นะแล้วซื้อเหรียญอะไรซาว่านะผมว่าเกมเนี้ยก็ต้องลง ไอ ดี โอ อืมเพราะเกมนี้ลง ไอ ดี โอ ใช่ไหมเราก็จะได้เหรียญมาฟรีเพราะงั้นก็ไปสักฝากเหรียญซาว่าไว้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยโอเคเลย แล้วกิลไฟก็ลงมาเล่น อ่าอะโวคาโดก็ลงมาเล่นเนี่ยเอามาตีกันสองกิลเนี้ยก็เทพแล้วแค่เกมเนี้ย เอาละเดี๋ยวเราไปดูระบบตัวเกมกันบ้างนะครับผม แบ่งรูปแบบการเล่นเป็นสามแบบนะครับ Single Player พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะครับทั้งสามอันนี้ก็คือสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับต่อสู้ หนึ่งหนึ่งได้แล้วก็ต่อสู้เป็นทีมได้ก็น่าจะเป็นระบบ Guild War นะครับผมโดยแบ่งออกเป็นสองเนื้อหานะสามารถตะลุยนะครับบนโลกนะครับ เขาเรียกว่า Open World ได้นะครับในการเก็บทรัพยากรหรือนำไอเทมต่างๆที่เราได้มาเป็น เอฟ ที ไปค้านะครับนั่นเขาเรียก Open World นะและก็การลง dungeon นะครับก็คือแบ่งเป็นสองโหมดเลยแหละนะครับ dungeon เพื่อที่อะไรเพื่อที่ไปหาอุปกรณ์หายากหรือว่าเข้าไปต่อสู้ในบอสที่เป็นต่อสู้ลักษณะแบบการต่อสู้แบบ dungeon ข้อมูลที่มีมาให้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนอาชีพนะครับหรือว่าช่องทางนะครับของการได้รับเงินหรือว่าการเล่นมีสามรูปแบบนะครับจะบอกว่ามีสามอาชีพก็ได้นะครับผมก็คือเป็นนักสำรวจเป็นนักต่อสู้แล้วก็เป็นนักสร้างนะครับสามตัวนี้ต่างกันยังไงถ้าเป็นนักสำรวจก็จะเป็นพวกชอบสะสมทำฟาร์มเก็บเกี่ยวแล้วก็หาทรัพยากรนะครับผมทำ quest พวกแบบพวกฟาร์มอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนต่อสู้นะครับผมจะเป็นลักษณะการเข้าแข่งขันทำชุดเกราะให้เก่งทำดาบให้เทพอุปกรณ์ให้เทพ หาอุปกรณ์หายากใน dungeon ขึ้นมาเพื่อขายอย่างนี้ก็ได้แล้วก็สาม เป็นนักสร้างก็ได้เป็นพวกที่ซื้อที่ดินไปสร้างโรงเหล็กนะครับโรงหลอมโรงอาวุธหรือว่าตลาดกลางอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการเก็บภาษีที่ดินเอา จะมีสามรูปแบบนี้เดี๋ยวเราไปลองดูตัวเกมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับที่ปล่อยออกมาให้ทดลองเล่นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนื้อหา เบื้องต้นนะครับให้ไปคำว่า Play Now นะครับให้กดคลิกได้เลยหรือสามารถคลิกใต้ลิงก์เพื่อไปยังเว็บติดตั้งตัวเกมได้เลยนะครับผมอ่ามันก็ยังมาส่วนหน้านี้นะครับเราก็เลือกเลยว่าเครื่องของเราเป็นอะไร Windows หรือว่าเป็น Mac เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมทีนี้เราก็ติดตั้งไฟล์นะครับผมรอสักครู่หลังจากติดตั้งไฟล์เสร็จแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องแล้วก็มากดปุ่มเดิมนะครับผมเพื่อเข้าเล่นเกม หลังจากนั้นเราก็กดเข้ามาในส่วนตัวเกมนะครับกด option ตั้งค่าต่างๆได้เลยนะครับผม basic ต่างๆก็อยู่ที่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับเดินหน้าถอยหลังอะไรนะครับกดปุ่ม Space นะครับผมก็เป็นการกระโดดนะครับกดวิ่งก็กด Shift นะครับผมตาม basic ถ้าจะกดพุ่งอย่างผมเมื่อกี้นะครับให้กด W ขึ้นหน้านะครับแล้วกดคลิกเมาส์ไปทางขวากำหนดเวลาเราจะมีแค่ห้านาทีนะครับเราต้องพยายามรวม monster มาเป็นกลุ่มนะครับผมแล้วก็ทำการจัดการให้หมดให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อสะสมคะแนนนะครับถ้าเราติดหนึ่งในร้อยนะครับตอน test ตอนนี้นะครับเราก็จะได้เป็น AirDrop ด้วยนะครับผม อ่าต้องระวังนะถ้าเกิดลากเยอะเกินไปก็จะกระตุกอย่างเงี้ยครับ วิธีการผมก็คือกด อ่า space นะครับผมแล้วก็กด ฟันลงมาครับ อ่า มันเลยไม่ผมรู้สึกเองไปเองเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า damage ผมรู้สึกว่าแรงกว่าอย่างเงี้ยครับ ผมจะลากมาระดับหนึ่ง แล้วก็พุ่งลงมาพยายามหลบการโจมตีให้ได้นะครับผมเพราะไม่นั้นอ่ะอ่าถ้าคุณโดนตีทีนึงมันจะกระตุกแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ อ่าก็คือเสียเวลาอะไรครับผม เรามีกำหนดการแค่ห้านาทีต้องรีบๆนะครับผมพยายามไปตรงน้ำตกอ่ะคนเยอะนะครับผม แล้วก็ลากมาให้เยอะที่สุดถ้าเกิดฟันทีละตัวเนี้ยไม่คุ้มนะครับผม อ่าพยายามไปเลย ฟันสามทีก็ไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> เอาจริงๆนะครับก็จะกระโดดแล้วก็ พุ่งแทงก็ดีกว่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับ machine อ่ะมีแต้มให้เราเก็บนะครับแต่ละสีนะครับต่างกันนะสีเขียวสีเหลืองอ่าแล้วก็สีเขียวสีส้มแล้วก็สีฟ้านะครับคะแนนที่เก็บจะต่างกันนะครับแต่ก็พยายามเก็บให้ได้ทุกอันดีกว่านะครับ ระบบ skill นะครับยังไม่มีการปล่อยออกมานะครับเล่นง่ายมากนะครับแค่กดฟันอย่างเดียวเพื่อเก็บคะแนนให้ติดหนึ่งในร้อยนะครับเพื่อรับ Airdrop นะครับระบบก็มีเท่านี้เลยไม่มีอะไรแล้วรอบนี้ผมเข้าไม่ได้เป็นรอบที่สองนะครับรอบแรกผมได้สกอร์นะครับห้านาทีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย รอบนี้ก็น่าจะได้ที่ประมาณ สองพัน นะครับเพราะว่าเริ่มรู้หลักแล้วครับเดี๋ยวเราผมจะขออนุญาตกอเร็วๆเลยนะเพื่อที่จะไปดูสกอร์สุดท้ายเลยนะครับว่าครบห้านาทีแล้วผมได้กี่คะแนน เกมนี้ค่อนข้างโหดนะครับมีผู้เล่นเข้ามาเล่น ไม่เยอะ ไม่เยอะนะแต่แต่จัดได้ว่าเป็นผู้เล่นที่เจ๋งๆทั้งนั้นนะครับก็ผมทำได้ สองพัน กว่าใช่ไหม แต่มีผู้เล่นนะครับทำได้เกือบเหยียบหมื่นเลยอย่างอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยโหเยอะมากนะครับคะแนน แล้วก็กิจกรรมนี้ครับน่าจะมีทุกเดือนนะเดือนหนึ่งรีหนึ่งครั้งเพื่อติดหนึ่งในร้อยนะครับแล้วก็ได้แอร์ได้ airdrop ไปนะครับแล้วก็เดือนหน้ามาแข่งกันใหม่แต่ถ้ามีแค่เดือนเดียวก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าจากที่ผมอ่านมาแล้ว ถ้าถ้าถ้าอ่านไม่ผิดนะ น่าจะ น่าจะเดือนละ หนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนอันดับแรกนะครับ อ่าแต่ถ้าไม่ใช่นะครับงั้นก็รีบเล่นเลยนะครับเพราะว่ามีเวลาอีกแค่ยี่สิบเจ็ดวันนะครับในการที่จะเล่นให้ติดหนึ่งในร้อยนะครับสำหรับคนที่ต้องการ AirDrop สำหรับเกมนี้เพื่อเข้ามาเล่นนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Ascenders นะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมจะทิ้ง Telegram นะครับ YouTube แล้วก็ Twitter ไว้ในใต้ลิงก์นะครับสามารถจะติดตามข่าวสารนะครับการซื้อตัวละครหรือข้อมูลต่างๆได้เพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ไงก็ขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้จับมือทำอีกเช่นเคยขอบคุณครับ